สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คอหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ แอดก็จะมาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนา เป็นสูตรใหม่นะครับ ประจำงวดวันที่ สามสิบ เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรที่แอดได้ลงให้ก็หลุดอีกแล้วนะครับ ก็ยังไม่เข้าสักทีเลยนะครับ ก็สู้กันต่อนะครับ สู้กันอีกครั้งนะครับ แอดก็จะนำสูตรใหม่นะครับ มาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันดูนะครับ ก็ไปดูวิธีคิดนะครับ สำหรับสถิติย้อนหลังของสูตรนี้เดินมาแล้วเจ็ดงวดนะครับ แอดจะย้อนให้ชมสี่งวดนะครับ ก็นำตัวเลขสองหลักนะครับ หลักพันและก็หลักร้อยนะครับ หลักพันเป็นเลขสี่ หลักร้อยเป็นเลขแปดนะครับ สี่บวกแปด สี่บวกแปดได้สิบสองนะครับ ได้เลขสอง จากนั้นให้นำเลขสองบวกเฉพาะเลขแปดนะครับ สองบวกแปดได้สิบ ได้เลขศูนย์ จากนั้นเลขศูนย์ ให้นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งนะครับ เป็นเลขหนึ่ง เราจะได้เลขเด่นมาแล้วสองตัวนะครับ ศูนย์และหนึ่ง จากนั้นตำแหน่งเลขสองตรงนี้นะครับ ให้ลดแต้มไปสามครั้งนะครับ สองเป็นหนึ่ง เป็นศูนย์ และเป็นเก้า เราจะได้คู่จับสี่ตัวนะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า และผลรางวัลงวดถัดไปเลขสี่ตัวออก หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก เลขเด่นมีศูนย์และหนึ่ง ก็มาทั้งศูนย์และหนึ่งนะครับ ได้คู่ชุดกับเลขหนึ่ง เลขศูนย์ตรงนี้นะครับ เข้าหนึ่งศูนย์ ก็จะได้ชุดหนึ่งศูนย์เข้าสองตัวล่างนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนล่างนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ นำหลักพันและก็หลักร้อยนะครับ หนึ่งศูนย์บวกกัน หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง จากนั้นนำเลขหนึ่งบวกเลขศูนย์ ได้หนึ่ง และเลขหนึ่งตรงนี้นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสอง เราได้เลขเด่นสองตัวนะครับหนึ่งและสอง จากนั้นตำแหน่งเลขหนึ่งให้ลดแต้มไปสามครั้ง หนึ่งเป็นศูนย์ เป็นเก้า แล้วก็เป็นแปด ผลรางวัลงวดถัดไปเลขสี่ตัวออกหนึ่งหนึ่ง สองหก เลขเด่นมีหนึ่งและสอง ก็มาที่เลขหนึ่งและเลขสองก็มานะครับ แต่ว่าได้คู่ชุดชุดนี้นะครับ ได้ชุดเลขหนึ่ง ก็จะได้ หนึ่งหนึ่งเข้าหนึ่งหนึ่งสองตัวล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ หลักพันเป็นเลขหนึ่งหลักร้อยเป็นเลขหนึ่งนะครับบวกกัน หนึ่งบวกหนึ่งได้เลขสอง และเลขสองให้ไปบวกหลักร้อยนะครับเป็นเลขหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สาม เมื่อได้สามมาแล้วนับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสี่ เราจะได้เลขเด่นสองตัวสามและสี่ จากนั้นตำแหน่งเลขสองตัวนี้ลดแต้มไปสามครั้งสองเป็นหนึ่ง เป็นศูนย์ และเป็นเก้า และผลรางวัลงวดถัดไปเลขสี่ตัวออกสามสองสองแปด เลขเด่นมีสามและสี่ก็ได้ที่เลขสามนะครับ ได้คู่ชุดกับเลขสอง ก็จะเข้า สามสองเข้าสามสอง สองตัวล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ หลักพันเป็นเลขสามหลักร้อยเป็นเลขสองบวกกันนะครับ สามบวกสองได้ห้า จากนั้นให้นำเลขห้าไปบวก หลักร้อยนะครับ ห้าบวกสองได้เจ็ด และเลขเจ็ดให้นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขแปด เราก็ได้เลขเด่นมาสองตัวเจ็ดและแปดนะครับ จากนั้นตำแหน่งเลขห้าตรงนี้นับลดแต้มสามครั้งห้าเป็นสี่ และเป็นสาม และเป็นสอง ผลรางวัลงวดถัดไปเลขสี่ตัวออก สี่เจ็ด แปดเจ็ดนะครับ เลขเด่นมีเจ็ดและแปดก็ได้ที่เลขเจ็ดนะครับเลขแปดก็มานะครับแต่ได้คู่ชุด เลขสี่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ สี่เจ็ดเข้าสี่เจ็ด สองตัวล่างนะครับ ก็มาชมงวดถัดไปนะครับ นำหลักพันและก็หลักร้อยนะครับหลักพันเป็นเลขสี่หลักร้อยเป็นเลขเจ็ดบวกกันสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง จากนั้นให้นำเลขหนึ่งไปบวกหลักร้อยนะครับบวกเลขเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้เลขแปด เมื่อได้เลขแปดมาแล้วนับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขเก้า เราจะได้เลขเด่นสองตัวนะครับแปดและเก้า จากนั้นคู่จับตำแหน่งเลขหนึ่งตรงนี้นะครับลดแต้มสามครั้งหนึ่งเป็นศูนย์ แล้วก็เป็นเก้า แล้วก็เป็นแปด เราจะได้คู่จับสี่ตัวนะครับ หนึ่งศูนย์ เก้าแปดนะครับ เราจะได้เลขเด่น มาสองตัวนะครับ มีเลข แปดนะครับ แล้วก็เลขเก้า เลขแปดก็จับคู่ชุดกับ หนึ่งศูนย์เก้าแปดนะครับ ก็จะได้ชุด หนึ่งแปด ศูนย์แปด เก้าแปด แล้วก็แปดแปด เลขเก้าก็จะได้ หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า เก้าเก้า แล้วก็แปด เก้านะครับ เป็นสูตรบนล่างไปกลับนะครับ ประจำงวดวันที่สามสิบ เดือนหกนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เลขเด่นสองตัวนะครับแปดและเก้านะครับ เลขแปดแอดก็จะเน้นให้ชุด หนึ่งแปด เก้าแปด เลขเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้านะครับ ชุดแปดเก้านี้ ชนกันนะครับกับเก้าแปดตรงนี้นะครับ สถิติ มาล่างสี่งวดนะครับ งวดนี้แอดจะเน้นให้ที่บนนะครับ เน้นบนการล่างไปกลับนะครับในงวดวันที่ สามสิบเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอเคนะครับเลขเด่น เอฟ ซี ชอบตัวไหนเลือกเอานะครับ มีแปดนะครับ แล้วก็มีเก้า แอดเน้นให้ห้าชุดนะครับจากแปดชุด และเจาะให้ชุดเดียว หนึ่งแปดนะครับ ให้เน้นที่บนนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ ในงวดวันที่สามสิบเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอเคนะครับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูนะครับ ให้สูตรเข้าสักทีนะครับหลังจากที่หลุดมาหลายงวดแล้วนะครับ เอฟ ซี จะได้โชคดีกันบ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็มีข้อมูลมาฝากเพียงแค่นี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับ พิจารณากันดูนะครับว่าสูตรจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ